นี่ครับส่งงานนะครับเดือนพฤษภานะครับหกสี่นะครับ พร้อมลุยงานกันต่อนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับได้ทุกท่านนะครับ ขอให้เราทำไปตามคิวนะครับ เราไม่หลงลืมแน่ครับทดลองโดยมอเตอร์สิบแรงครับ อ่ะลองเปิดดูดิ นี่ครับ ท่อสามวาครับตัวนี้ อ่า น้ำตันๆนะครับสังเกต น้ำได้นะครับ ดูจากปากนะครับออกมานะครับน้ำพุ่งเป็นลำนะครับ นี่ครับ ลุยงานกันต่อนะครับ พร้อมส่งลูกค้าตามคิวนะครับ สนใจนะครับติดต่อลงคิวได้นะครับท่อสูบน้ำต้องใช้บางเลนนะครับมีปัญหารับประกันนะครับทำฟรีนะครับ หรือว่าเอาไปแล้วเนี่ยไม่ถูกใจนะครับยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่ครับท่อทุกตัวจะถูกการผ่านการทดลองแบบนี้นะครับ ขึ้นตัวต่อตัวนะครับแต่งตัวต่อตัวนะครับ เป็นตูดสูตรรูปกลวยนะครับที่ทางเราคิดนะครับมีทางเราเจ้าเดียวนะครับ ที่เป็นตูดสูตรรูปกลวยมีกลไกข้างในนะครับนี่ครับ น้ำจะไม่มีการย้อนนะครับ ถอดน้ำหรืออะไรไม่มีการย้อนนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยที่สนใจอ่ะไปหาข้อมูลนะครับจากลูกค้าที่เคยเอาไปใช้นะครับอย่างเจ้านี้นะครับเอาไปสามสี่ตัวแล้ว ก็ยังกลับมาสั่งคิวเหมือนเดิมครับ แต่สั่งคิวก็ต้องลงคิวใหม่นะครับไม่ใช่ว่าจะมาแซงนะครับ นี่ครับ ลองไปถามดูครับว่าการเอาไปใช้เนี่ยอ่าเวลาประหยัดไหมน้ำมันประหยัดไหมนะครับ เวลาลดลงน้ำมันหายไปนะครับ มันก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าลูกค้าลองไปคำนวณดูครับถ้าไม่คุ้มอย่าซื้อนะครับ ของทุกอย่างเราต้องตัดสินใจนะครับ ดูก่อนว่ามันเอาไปแล้วมันคุ้มไหมนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับอยากให้ศึกษาข้อมูลให้แน่ชัดก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสามวานะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำก็อยู่ระดับตูดนะครับระดับตูดกลวยพอดีนะครับ ลองต้องลองระดับชันอย่างนี้นะครับ ท่อเนี่ยครับถ้าสมมติ อ่า มอเตอร์มันเบานะครับ มอเตอร์มันรอบคงตัวใช่ไหมครับถ้าเราไปใช้เครื่องเนี่ยอ่า เครื่องมันเพิ่มอ่ารอบมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันเบาถามว่ารอบเพิ่มขึ้นเราก็สามารถเร่งได้นะครับมันก็จะเบาอ่าแรงเครื่องด้วยแล้วน้ำที่ได้อัตราน้ำที่ได้ก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้ปริมาณน้ำที่มากนะครับ นี่ครับน้ำจะพุ่งตรงนี้ครับถือว่า ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับการทดลอง นี่ โอเคครับพร้อมส่งลูกค้าเดือนนี้นะครับเราก็จะไล่ทำไปตามคิวนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อลงคิวได้เลยนะครับ ข้อทุกตัวนะครับไม่รับมาไม่ได้นำไม่ได้รับมัดจำนะครับ นี่ครับ อ่าลองปิดลองปิด เราสังเกตนะครับ เวลาเราเปิดน้ำเนี่ย ใบจะกินน้ำแบบทำให้น้ำนี้กระโจนออกมาเลยครับ อลองดิ นี่ครับน้ำพุ่งเป็นลำครับแล้วอีกหน่อยนะครับผมจะรีวิวเครื่องให้ดูนะครับตอนนี้ให้ช่างทำอยู่ครับซื้อไว้แล้วนะครับ ก็คือให้ช่างประกอบเครื่องให้นะครับ ถ้าเครื่องเนี่ยมันจะเร่งไปอีกได้เยอะนะครับ เห็นในคลิปวิดีโอน้ำมันอาจจะ สั้นนะครับเวลาผมไปลงมันอาจจะหลอกตาครับอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเห็นคลิปวิดีโอจริงนะครับ เห็นอ่าพูดนะเห็นของจริงนะครับหน้างานนะครับ เดี๋ยวไปดูความเร็วของน้ำนะครับ นี่ครับ น้ำที่ได้จากมันต้องตันๆอย่างนี้นะครับ ระดับน้ำนะครับ ลองท่อต้องลองแบบชันๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ผมว่ามันก็ นี่ครับ โอเคครับพร้อมส่งลูกค้าครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตามคิวนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อลงคิวได้ครับท่อสูบน้ำต้องใช้บางเลนนะครับ ท่อตูดสูตรรูปกลวยนะครับที่เราค้นนะครับ มีเราเจ้าเดียวนะครับที่มีกลไกข้างในนะครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะครับลองกันต่อไปครับจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับฝ่าเราจะคิดค้นคำนวณนะครับใช้แบบนะครับวาดแบบคำนวณ องศาต่างๆนะครับเกิดจากการคำนวณทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้ทำทรงเดชครับเราไปดูครับ สนใจนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับ ท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลน แล้วก็อ่า YouTube นะครับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนนะครับนี่ครับ สติกเกอร์นี้นะครับที่รู้กันดีนะครับ ฝากติดตามด้วยครับหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อโทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สอง เก้า เก้านะครับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนนะครับ นี่ครับ โอเคครับวันนี้ฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ